Movie Shake สนับสนุนโดย True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย
สวัสดีครับได้เวลาของ Movie Shake กับผมจโรธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ หลังจากมีการปรากฏตัวของ Henry Cavill ในบท Superman ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยมีลุ้นกันอีกครั้งนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่า Warner Brothers กำลังสนใจที่จะสร้างภาคต่อของหนังเดี่ยว Superman หรือว่า Man of Steel กลับมาในจักรวาล DC อีกครั้ง หลังจากห่างหายจากภาคแรกนานถึง 9 ปีนะครับ แล้วก็ยังสนใจที่จะดึง Henry Cavill กลับมารับบทนี้อีกครั้ง นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวออกมาอีกนะครับว่าการที่ Warner Brothers สนใจที่จะสร้างภาคต่อของ Superman ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะแรงผลักดันของดเวนจอห์นสันนั่นเองครับ ซึ่งเขาได้พูดถึงการปะทะกันระหว่าง Black Adam และฮีโร่ผู้มีพลังอย่าง Superman นะครับ โดย Man of Steel ภาค 2 นี้นะครับมีรายงานเบื้องต้นว่าตัวหนังครับจะเป็นภาคต่อโดยตรงจากภาคแรก โดยมีข่าวว่าคริสโตเฟอร์แมคควารีผู้เขียนบทแล้วก็ผู้กำกับจาก Mission Impossible และหนังที่จะพาทอมครูซไปวิ่งบนอวกาศติดเป็นรายชื่ออันดับต้นๆของ list ผู้เขียนบทในโปรเจกต์นี้ ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับ เอาเลยครับ แล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจันโลได้ใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.